ก็สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่อง ที่ยังไม่ได้คิดชื่อช่อง ก็วันนี้จะทำมังงะนะครับก็ ลองทำเป็นเรื่องแรกๆก็ไม่รู้ว่าจะออกมาดีหรือไม่ดีประมาณไหนก็ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ลองพิจารณากันเองนะครับ ไปไปเริ่มกันเลยนะครับ ในชีวิตที่แล้วฉันได้กลายเป็นความหวังของประเทศในฐานะเทพเจ้าแห่งสงครามฉันถูกแฟนหักหลังทำให้ตายอย่างน่าอนาถ แต่ฉันได้รับโอกาสอีกครั้งโดยการกลับมาสิบปีที่แล้ว ทุกอย่างยังไม่เริ่มขึ้นเกมวันสิ้นโลกยังไม่ถูกลุกลานโลกฉันโลกนี้ฉันยังมีโอกาสเตรียมตัว ไม่มีทาง เราย้อนเวลากลับมางั้นเหรอ เราย้อนเวลากลับมาก่อนเกมวันสิ้นโลกจะเริ่มขึ้น ในชีวิตนี้ฉันไม่ให้มันเกิดขึ้นเรื่องแบบนั้นซ้ำซ้อนอีก ไปจัดการแฟนสาวของฉัน สร้างแผนแก้แค้นอันสมบูรณ์แบบ วันนี้เวลาหนึ่งทุ่มตรงเกมวันสิ้นโลกก็จะเริ่มขึ้น ทำไมท้องฟ้ามันถึงแดงแบบนั้นล่ะ ในชีวิตนี้ฉันไม่เอ่อฉันจะมีชีวิตรอด และคนที่มันเคยทำร้ายฉัน ฉันจะไม่มีทางปล่อยพวกมันไปแน่ แต่ จุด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 ทำไมล่ะ เออเอออะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้นฉันโดนฆ่าตายไปแล้ว แต่ทำไมร่างกายของฉันยังอุ่นอยู่ล่ะ ร่างกายผิวหนังทุกอย่างเหมือนเดิมเมื่อสิบปีก่อน สิบปีก่อน ฮะ ใช่แล้ว นี่มันห้องในหอพักมหาลัยเมื่อสิบปีก่อน เอ๊ะโทรศัพท์ ก็เป็นรูปแฟนสาว บนหน้าไม่มีรอยแผลเป็น ไม่ผิดแน่นี่ฉันย้อนเวลากลับมา ก่อนที่วันสิ้นโลกจะเริ่มขึ้น ก่อนที่ฉันจะย้อนเวลา ฉันจำได้ว่า ฉันได้กลายเป็นเทพเจ้าแห่งสงครามอันดับที่สิบในอาณาจักรมังกร มีเทพเจ้าแห่งสงครามสองคนเชิญข้ามาเพื่อฉลอง ขณะที่เรากำลังคุยกันจักรพรรดิซอมบี้ได้บุกเข้ามา ฉันได้สู้กับจักรพรรดิซอมบี้อย่างดุเดือด แต่กลับถูกเทพเจ้าแห่งสงครามทั้งสองก็ได้ทรยศและหันดาบใส่เพื่อฆ่าฉัน ขอแสดงความยินดีกับหลินซือหลัวที่ได้เป็นเทพเจ้าแห่งสงคราม นายชอบของขวัญจากตระกูลหลี่เหมย เธอ <laughs> จักรพรรดิซอมบี้ นี่นำเอ่อโดยเหยาหยิงหานไม่รู้ว่าเธอไปทำข้อตกลงกับตระกูลหลี่ที่ผ่านมาเพียงเรื่องหลอกลวง เหยาจิงหานเป็นสาวงานประจำโรงเรียนที่มีคนมากมายที่ชื่นชอบเธอ แต่เธอกลับเลือกฉัน ฉันมีความสุขทุกครั้งที่ได้อยู่กับเธอ บางที เธอแค่ถูกนายน้อยของตระกูลหลี่ให้มาแกล้งคบกับฉันก่อนวันสิ้นโลก จุดประสงค์ก็คงจะเพื่อให้ฉันช่วยตระกูลหลี่ขยายอาณาเขต เมื่อหมดประโยชน์ก็กำจัดฉัน ตระกูลหลี่เป็นหนึ่งในสามตระกูลที่มีอำนาจในอาณาจักรมังกร ฉันรอดมาได้ แต่หน้าก็ได้รับบาดรอยแผลเป็นมา ในระหว่างนั้นฉันหลีกเลี่ยงการติดต่อจากตระกูลหลี่ เหยาจิงหาน เหยาจิงหานไม่ได้รับการปกป้องจากตระกูลหลี่ตลอดเวลา ฉันก็อยากจะฆ่าหล่อนซะ ตอนนี้ฉันย้อนเวลากลับมาแล้ว วันสิ้นโลกยังไม่เริ่มขึ้น ตอนนี้เธอก็ยังไม่ได้เป็นแฟนกับฉัน ฉันยังสามารถแก้แค้นก่อนที่จะมีปัญหาก่อนจะเริ่ม ติด ซือหลัว วันนี้ฉันต้องสอนพิเศษให้กับเด็กๆ ขอโทษนะที่ใช้เวลาร่วมกับนายในไม่ได้ใช้เวลาร่วมกับนายในวันวันเกิด สอนพิเศษ สอนพิเศษบนเตียงนายน้อยหลี่น่ะเหรอ ละครแกล้งเป็นแฟนฉัน เป็นของขวัญวันเกิดที่ประทับใจน่าจริงๆ ไม่เป็นอะไร แต่มีบางอย่างเกิดขึ้น ออกมาจากฉันที่โกดังร้าง หลังสนามเด็กเล่นก่อนนะ ทำไมต้องไปเจอกันที่นั่น รีบมาก่อนหกโมงนะ หลังจากนั้นฉันไม่ว่าง ฉันมีของอยากเซอร์ไพรส์น่ะ ทำไมหลี่หาวถึงเกลียดฉันนัก ฉันรอคอยที่ใช้เวลาวันเกิดกับเธอ แต่ฉันกลับได้รับวิดีโอวันเกิดที่แสนน่าอับอาย เนื่องจากการล้อเล่นของพวกแกสองคน ฉันจึงพลาดเวลาที่ดีที่สุดในการอัปเกรด ในเมื่อฉันมีโอกาสอีกครั้ง ทุกอย่างในอดีตมันจะไม่เกิดขึ้นอีก พวกแกต้องชดใช้ ทำไมท้องฟ้าถึงได้เปลี่ยนกลายเป็นสีแดงล่ะ ดูนานๆไปก็สยองเหมือนกันนะ ผู้เชี่ยวชาญในบล็อกหนึ่งบอกว่า สิ่งนี้คือปรากฏการณ์ธรรมชาติในรอบ ห้าพัน ปีอย่างน่าตกใจ <laughs> ท้องฟ้ากลายเป็นสีแดงเป็นลางบอกว่าเกมวันสิ้นโลกกำลังจะมาถึงแล้ว หนึ่งทุ่มตรงเกมวันสิ้นโลกจะเริ่มกัดกร่อนและเปลี่ยนโลกใบนี้ให้กลายเป็นสถานที่เล่นเกมขนาดใหญ่ โอ้ว้าว จะมีสักกี่คนที่รอด ฟึบ มีอะไรก็รีบๆพูดพูดมา อะ เอ๊ะ ฟัง หลิน หลินซือหลัว นายบ้าไปแล้ว ปล่อยฉัน ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ วันที่ สิบหก มีนาคม สี่เจ็ดแปด โรงแรมสุดทันสมัยในเซี่ยงไฮ้ ราคา ห้าหมื่นสามพันสองร้อยสามสิบเก้า หยวน เอ๊ะ วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สี่เจ็ดแปด โรงแรมโมโดไคดี ราคา หนึ่งแสนเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ หยวน นี่นายกำลังพูดเรื่องอะไร หยุดพูดแล้วปล่อยฉันนะ วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สี่เจ็ดแปด โรงแรมโมโดไคดี ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ หยวน โรงแรมและวันที่พวกนี้ ทำไมมันถึงได้คุ้นแบบนี้ วันที่ สิบสาม เมษายน บาร์เมจิกไนท์ ราคา สี่แสนเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่ นี่มันวันที่การซื้อบ้านของฉันกับหลี่ห่าวโป ฉันอธิบายได้นะ อธิบาย ยังมีเรื่องที่ต้องอธิบายอีกเหรอ แชะ นายน้อย ฉันรอแทบไม่ไหวแล้วที่จะได้เจอกับนายน้อย <laughs> ตอนนี้เธอได้คุยกับหลินซือเหลียวแล้วหรือเปล่า มันจะไม่สนุกเลยนะ ถ้าเธอไม่บอกฉัน ไอ้โง่นั่นไม่รู้อะไรหรอก ตอนนี้คงจะคิดว่าฉันกำลังสอนพิเศษอยู่มั้ง เธอเตรียมของขวัญวันเกิดเอาไว้เซอร์ไพรส์มันหรือยัง ที่รักไม่ต้องกังวล ฉันเตรียมทุกอย่างเอาไว้แล้ว อย่าลืมซื้อกระเป๋าอันที่ฉันชอบให้ด้วยนะ อืม เอ๊ะ แชะ หลินซือเหลียว นายมันโง่ แฟนที่ไม่ได้เรื่องสุนัขวันเกิด หลินซือหลิว นายมันโง่ แฟนที่ไม่ได้เรื่องสุขสันต์วันเกิด อย่าแม้แต่จะคิดถึงเรือนร่างของฉันเลย เพราะฉันคือดาวแห่งมหาลัยเซี่ยงไฮ้ จะเป็นไปได้ยังไงที่คนแบบฉันจะไปตกหลุมรักเด็กกำพร้าที่ไม่มีอะไรเลยแบบนาย เอ๊ะ เขารู้ได้ยังไงกัน ถ้าไม่ใช่เพราะนายน้อยตระกูลหลี่ คนแบบฉันไม่มีทางจะแยแสคนแบบนายเลย มันไม่ใช่เพราะนายน้อยตระกูลหลี่ คนแบบฉันไม่มีทางที่จะแยแสคนแบบนายเลย นี่มันวิดีโอที่ฉันอัดให้นายน้อยหลี่ เขารู้ได้ยังไงว่าฉันพูดอะไรไปบ้าง <laughs> ถ้าไม่ใช่เพราะนาย ฉันคงไม่มีทางได้รับความรัก นายน้อยตระกูลหลี่มอบทั้งเกียรติและความมั่นคงให้ฉัน ถ้าไม่ใช่เพราะนาย ฉันคงไม่มีทางได้รับความรักจากนายน้อยตระกูลหลี่ที่มอบทั้งเกียรติยศและความมั่งคั่งให้ฉัน ขอบคุณมากๆเลยนะ ขอบคุณมากๆเลยนะ เฮ้อ อยากรู้ไหมว่าฉันรู้ได้ยังไง ก็ลองลงนรกไปคิดดูสิ เอออะ ตายซะเถอะ ฟึงเชื่อ สิบปี สิบปี <laughs> สิบปีแห่งการหลอกลวง <laughs> ในที่สุดฉันก็ทำมันได้ แต่มันยังไม่จบ ยังมีหลี่หาวโปที่หลบอยู่ในคฤหาสน์ของตระกูลหลี่ในโตเกียวโต ยินด้วยยินดีด้วยกับ host คุณได้ย้อนเวลากลับมาเริ่มเปิดใช้งานระบบโกงเกมวันสิ้นโลก สิบแปดนาฬิกาห้านาที ตอนนี้ยังหกโมงเย็นอยู่ เกมวันสิ้นโลกยังไม่ได้เริ่มเลย ทำไมถึงมีระบบโผล่มาล่ะ แล้วไอ้ระบบโกงนี่มันคืออะไร ฉันยังไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนเลย ระบบนี้สามารถถอดรหัสข้อมูลในเกมวันสิ้นโลก และชี้แนะเพื่อเพิ่มประสบการณ์ในการเล่นเกมให้ดีขึ้น เสร็จสิ้นการระบุตัว host คุณคือผู้ใช้งานระบบโกงเป็นคนแรก ระบุตัว host ทำการสุ่มสูตรโกง ยินดีด้วยผู้เล่นคุณได้รับสูตรโกงในระดับสุดยอด เพิ่มอัตราการ drop การจากการฆ่าซอมบี้โอกาส drop จาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะ หมายความว่าถ้าฉันฆ่าซอมบี้ถึงตัวก็จะได้ไอเทมหนึ่งชิ้นเลยงั้นเหรอ ปกติปกติในเกมวันสิ้นโลกโอกาส drop ของอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เฮ้อ ภูเขากองซอมบี้เท่ากับเอาตัวไม่แทบไม่รอด จากประสบการณ์ของฉันไม่มีอะไรน่าเชื่อถือไปกว่านี้แล้ว แล้วจะให้ฉันมาเชื่อระบบโกงของแกเนี่ยนะ ระบบโกงของเราสามารถใช้งานได้จริง host สามารถใช้งานได้อย่างมั่นใจ ข้อมูลระบบโกงเกมวันสิ้นโลก ชื่อหลินซือหลิว เลเวลปัจจุบัน เลเวลศูนย์ ทุกๆสิบเลเวลสามารถสุ่มสูตรโกงได้ สุด ยอดสูตรโกง หนึ่ง เพิ่มอัตราการ drop จากการฆ่าซอมบี้ โอกาส drop ของ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สูตรโกงธรรมดาไม่มี ภารกิจไม่มี ฮะ นี่ดูน่าเชื่อแบบสุดๆไปเลย เมื่อเลเวลเพิ่มขึ้นทุกๆสิบเลเวล หากทำภารกิจสำเร็จ ร่าง host สามารถสุ่มสูตรโกงได้หนึ่งครั้ง จะได้รับรางวัลเป็นสุดยอดสูตรโกงธรรมดาและอุปกรณ์ต่างๆ มีระบบแบบนี้ฉันก็สามารถล้มตระกูลหลี่ได้แล้วสิ แต่ว่าตระกูลหลี่เป็นหนึ่งในสามตระกูลใหญ่ของอาณาจักรมังกร อิทธิพลกว้างขวางแบบที่เราคาดไม่ถึง มีกำลังทหาร ซอมบี้มากมาย แถมยังมีศาสตร์ลับในการพัฒนาร่างกายมนุษย์ หลังจากผ่านวันสิ้นโลกไป อำนาจคงกว้างขวางออกไปอีกแน่ๆ ส่วนฉัน อืม เหตุผลที่ว่าหลีหาวโปเล่นงานฉันเมื่อชาติก่อน ก็ยังไม่แน่ชัด แต่ดูเหมือนว่าจะเกี่ยวข้องกับพ่อของฉันที่ตายไปนานแล้วแน่ๆ มีแต่ต้องแทรกซึมเข้าไปในตระกูลหลี่สินะ ถึงจะได้รู้ความจริง แผนเดิมคือฆ่าหลี่หาวโปก่อน แล้วก็หลบไปฝึกฝน ในเมื่อมีระบบสูตรโกงอยู่ในมือ ฉันก็จะแข็งแกร่งขึ้นเร็ว และทำลายล้างพวกตระกูลหลี่ ก็มีความเป็นไปได้มากขึ้น ฝึก เจ้าพวกตระกูลหลี่รอล้างคอรอไว้เลย ทำท่า mini heart กัน เย็นนี้เย็นนี้ไปเที่ยวไหนดีอะ mini heart มืดค่ำขนาดนี้ยังจะมีอารมณ์สวีทกันอีกนะ ถึงเวลานั้นไม่รู้ใครจะกินใครก่อน เถ้าแก่ขอเปิดห้องรายชั่วโมงหนึ่งห้องครับ แล้วก็น้ำเปล่าสามขวดขนมปังห้าชิ้น ถ้าระบบสูตรโกงนี้เป็นเรื่องหลอกลวงแล้วก็แย่แน่ ยังไงก็ต้องตุนเสบียงเอาไว้ก่อน ห้องเดียวชั่วโมงละสี่สิบหยวน ขนมปังชิ้นละสามหยวน น้ำเปล่าขวดละสองหยวน <coughs> ช่วยเรียกเบอร์สามให้ด้วยครับ อีกห้านาทีก็จะหนึ่งทุ่มแล้ว เมื่อชาติก่อน เจ๊เบอร์สามดันกลายร่างเป็นซอมบี้ แล้วฉันก็ฆ่าหล่อนตายที่นี่ด้วยมือของฉันเอง ครั้งนี้ฉันต้องรีบจัดการให้เร็วที่สุด แล้วก็รีบไปฝึกฝน แล้วก็ทดสอบเจ้าระบบนี้ดูด้วยว่าเป็นของจริงหรือของปลอม สวัสดีค่ะ เบอร์สามมาให้บริการแล้วค่ะ เข้ามาเลยไม่ได้ล็อกประตู <laughs> ว้าว หนุ่มหล่อเลยเนี่ย คุ้มค่าแล้วเรา เป็นอะไรไป ทำไมไม่ถอดเสื้อผ้าล่ะ เร็วๆหน่อยนะคะ พอดีฉันยังมีลูกค้าอีกคนอื่นรออยู่ เธอไปอาบน้ำก่อนเถอะ หล่อนมีกลิ่นซอมบี้จางๆบนตัวจริงด้วย ก่อนเริ่มเกม มีกลิ่นแบบนี้จะกลายเป็นซอมบี้ ว่าแล้วเชียว นายต้องเล่นมุกนี้ ถ้างั้นก็รีบๆหน่อย ฉันยืนรอจนเมื่อยแล้วเนี่ย ฮะ เออ อะ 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 ชิ ตาย ยินดีต้อนรับสู่เกมวันสิ้นโลก เกมได้เริ่มขึ้นแล้วและจะไม่สามารถหยุดลงได้ ขอเชิญ player ทุกท่านพัฒนาตนเองได้อย่างเต็มที่ ซอมบี้ประเภท ในโลกใบนี้ ซอมบี้ที่รับรู้ด้วยเสียงจะมีความว่องไว ซอมบี้ที่มองเห็นจะเดินได้ช้า และตรวจพบการเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิตเท่านั้น วันสิ้นโลกอันแสนโหดร้ายได้เดินทางมาถึงแล้ว ผู้โชคร้ายกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้กลายเป็นซอมบี้ เหลือผู้โชคดีเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่อยู่รอด ชวนสนุกและเพลิดเพลินไปกับความตื่นเต้นของเกมนี้ และแน่นอนว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเอาชีวิตรอด เพราะถ้าตายไปก็คงไม่มีโอกาสอีกแล้ว เพื่อประสบการณ์ที่แสนสนุก ต่อไปเราจะแนะนำกฎกติกาต่างๆของเกม หนึ่ง การฆ่าซอมบี้หรือสัตว์ซอมบี้จะเพิ่มเลเวลให้กับคุณ และทำให้คุณได้รับคุณสมบัติใหม่ๆ รวมถึงข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเลเวลและประสบการณ์ Player Level ชื่อเสียง เหรียญทอง ห้องเก็บของ คุณสมบัติพื้นฐาน พรสวรรค์ และคุณสมบัติ สอง การฆ่าซอมบี้หรือซอมบี้สัตว์มีโอกาสที่จะสุ่มอุปกรณ์และอาวุธ วัตถุต่างๆ ซึ่งมีโอกาสน้อยมาก ต้องอาศัยดวงของ player เท่านั้น เลเวลอุปกรณ์ในเกม Bronze Bronze Silver Gold Diamond Epic Legend และ Mythic ไม่ทราบว่าทุกท่านดวงดีไหมคะ ส่วนเลเวลที่สูงกว่านี้ช่างเถอะ คงเป็นเอ่อคงไปไม่ถึงกันหรอก งั้นฉันจะไม่ก็แล้วกัน หืม โอกาสที่ซ่อนเร้นอยู่ในโลกใบนี้ กรุณาหามันให้เจอ อาวุธที่เป็นเทคโนโลยีทันสมัยใหม่จะใช้การไม่ได้ รวมไปถึงยานพาหนะด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นกรุณาอย่าใช้พวกมันในการต่อสู้กับซอมบี้ เครื่องมือสื่อสารในยุคปัจจุบันจะถูกรบกวนและใช้งานไม่ได้ แต่ว่าพวกคุณจะสามารถเก็บโทรศัพท์เอาไว้สำหรับการอ่านนิยายหรือเล่นเกมบน Single Player ส่วนเรื่องการรับมือกับซอมบี้ หากถูกซอมบี้ข่วนหรือกัดคุณจะกลายร่างเป็นซอมบี้ และไม่ต้องกลัวว่าจะติดเชื้อจากเลือดของซอมบี้ กลายร่าง เมื่อเวลากลางคืนมาถึงจะทำให้ความสามารถของซอมบี้และสัตว์ซอมบี้เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นจงแอบซ่อนให้ดี ซอมบี้จะพัฒนาขึ้นตามระยะเวลา กรุณาจับตาดูพัฒนาการของพวกมันด้วย ยังมีเรื่องอีกเรื่องที่ต้องเตือน แต่ช่างเถอะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่พวกเราต้องปกป้อง player หน้าใหม่ในช่วงในให้ผ่านช่วงเจ็ดวันนี้ไปก่อนแล้วกันนะ ฟังนะ ตอนนี้ซอมบี้ยังอ่อนแอมาก ถ้าฆ่าได้ก็ฆ่าเลย ถึงตอนนั้นอย่ามาหาว่าไม่เตือน จงจำไว้ให้ดีวันนี้วันเกมสิ้นโลกนั้นเต็มไปด้วยสิ่งที่เราไม่รู้และความเป็นไปได้ สุดท้ายนี้ หวังว่าคุณจะสนุกกับเกม ใส่ชื่อ player ใส่ชื่อ player หยาซื่อ ต่อจากนี้ไปฉันจะมีชื่อว่าหยาซื่อความแค้นที่ต้องชำระพวกมัน ยินดีกับ player หยาซื่อที่ฆ่าซอมบี้ได้สำเร็จ คุณได้รับค่าประสบการณ์หนึ่งแต้ม เหรียญทองคำหนึ่งเหรียญ เลเวลเพิ่มขึ้นเป็นสอง ยินดีด้วยคุณเป็น player คนแรกที่ฆ่าซอมบี้ในเกมนี้ ได้รับฉายาหนึ่งเดียวในโลก โลหิตหยดแรก จะทำการประกาศฉายาให้ทราบโดยทั่วกัน ในที่สุดก็ได้รางวัลนี้มา ครั้งที่แล้วเป็นถึงเทพแห่งสงคราม แต่ฉันยังไม่เคยได้รับฉายานี้เลย นึกไม่ถึงจริงๆ ประกาศ ขอความขอแสดงความยินดีกับ player หยาซื่อที่ได้กลายเป็นบุคคลแรกในเกมที่ฆ่าซอมบี้นี้ได้ และได้รับรางวัลเป็นฉายาโลหิตหยดแรก รวมถึงรางวัลอื่นๆอีกมากมาย ขอให้ player ทุกท่านเรียนรู้จากเขานะคะ อ้า ไม่จริงนะยังไม่เข้าใจอะไรเลยก็มีคนล่าซอมบี้ไปแล้วงั้นเหรอ จี้เหยา น่าสนใจดีนี่ มีคนมือไวกว่าฉันอีกงั้นเหรอเนี่ย กูเก่าเจีย Player หยาชื่อ ฉายา โลหิตหยดแรก เลเวลสอง ชื่อเสียง หนึ่งพัน รางวัลความสำเร็จ หนึ่งพัน เหรียญทอง หนึ่งร้อยหนึ่ง รางวัลความสำเร็จ หนึ่งพัน ห้องเก็บของ หนึ่งจุดหนึ่ง ลูกบาศก์เมตร รางวัลความสำเร็จ หนึ่ง คุณสมบัติพื้นฐาน ความแข็งแกร่ง สิบเอ็ด สปิริต สิบห้า ร่างกาย สิบ ความว่องไว สิบสาม พรสวรรค์ ความสามารถรอบด้าน พรสวรรค์ระดับอีพิก คุณจะเข้าใจในศาสตร์แห่งการต่อสู้หลายรูปแบบ และสามารถใช้พลังพื้นฐานได้มากมาย คุณสมบัติ สี่ รางวัลความสำเร็จ สาม ความแข็งแกร่งส่งผลต่อพละกำลังของร่างกายและการโจมตีทางชีวภาพ สปิริตส่งผลต่อการปล่อยพลังการ cooldown ร่างกายส่งผลต่อพลังชีวิตและการป้องกัน ความว่องไวส่งผลต่อการตอบสนองและความเร็ว <laughs> ค่าสปิริตกับค่าความว่องไวสูงขนาดนี้ แถมยังมีพรสวรรค์ระดับอีพิกอีก น่าจะเป็นเพราะรสชาติเอ่อน่าจะเป็นเพราะชาติที่แล้ว ฉันได้เรียนรู้พลังทุกอย่างถึงสิบปี รางวัลชื่อเสียงเหรียญทองก็มีประโยชน์มาก เพราะอุปกรณ์บางอย่างก็ต้องใช้ชื่อเสียงถึงจะใช้งานได้ ร้านค้าพิเศษก็มีส่วนลดให้กับ ให้สำหรับคนที่มีชื่อเสียงด้วย โลหิตหยดแรก และแน่นอนว่าที่สำคัญที่สุดก็คือฉายา เพราะจะทำให้คุณสมบัติทั้งหมดเพิ่มขึ้นหนึ่งแต้ม การโจมตีครั้งแรกในช่วงหลังเที่ยงคืนของแต่ละวัน ค่าการโจมตีจะเพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยเท่า ค่าความเสียหายเพิ่มขึ้นขนาดนี้ไม่แน่เราอาจจะได้รับได้เจอเซอร์ไพรส์ เชื่อ สร้อยคอแห่งสมาธิ สร้อยคอแห่งสมาธิ อุปกรณ์ระดับบรอนซ์ เมื่อสวมใส่ค่าสปิริตจะเพิ่มหนึ่งแต้ม พลังสปิริตจะฟื้นฟูเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ว้าว การันตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครั้งแรกก็ออกของระดับบรอนซ์เลย กรุณาใช้ระบบสูตรโกงเกม อย่าลืมว่าระบบนี้มีตัวตนอยู่ <laughs> เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว ของดีๆแบบนี้ ใครไม่ใช้ก็โง่แล้ว ตอนกลางคืนของเอ่อพลังของซอมบี้จะแข็งแกร่งขึ้น ฉันต้องฆ่าซอมบี้ให้ได้มากที่สุดก่อนสองทุ่ม งั้นเริ่มเก็บกวาดจากห้องอื่นๆในโรงแรมนี้แล้วกัน จุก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  แกรก หลังจากกลายร่างเป็นซอมบี้ จะยังคงคุณสมบัติพิเศษบางอย่างในตอนที่ยังเป็นมนุษย์เอาไว้ คนคนนี้ต้องเป็นพวกที่ชอบใช้แรงแน่ๆ ข้อมูลซอมบี้ ซอมบี้ธรรมดา เลเวลหนึ่ง คุณสมบัติพื้นฐาน ความแข็งแกร่ง สิบสอง สปิริต ห้า ร่างกาย สิบสาม ความว่องไว เก้า ถึงคุณสมบัติจะสูงกว่าซอมบี้ธรรมดาไปนิดหน่อย แต่แค่นี้จิ๊บจ๊อย ชัว ฟึบ ชิค ฟุบ ตาย ขอแสดงความยินดีกับ player หยาซื่อที่ฆ่าซอมบี้ได้สำเร็จ ได้รับค่าประสบการณ์หนึ่งแต้มเหรียญทองหนึ่งเหรียญ รอบนี้แย่หน่อยแฮะ ไม่ได้โจมตีให้ตายในทันที สิ่งของ drop สเต็กเนื้อเซอร์ลอยระดับมีเดียมหนึ่งจาน เนื้อส่วน เซอร์ลอยนำเข้าจากเมืองดงตงหลาน พร้อมราดซอสสุดพิเศษเพื่อทำให้คุณได้เพลิดเพลินกับความอร่อย วิธีใช้เมื่อเลิกใช้สเต็กร้อนๆจะมาเสิร์ฟถึงมือคุณ การ์ดเอาไว้แทนสิ่งของต่างๆ ในตอนนี้พวกมันล้ำค่ามาก แต่ถ้าจะเปิดใช้งานร้านค้าเราก็ต้องใช้เงิน เอ่อ แค่หนึ่งร้อยเหรียญทองเอง ใบนี้ไม่ได้หายากขนาดนั้น แต่ก็ถือว่าเป็นการดีในการเริ่มต้น คลุยคลุยคุยคุย คนนี้ทำงานเป็นช่างซ่อมสินะ มาเพิ่มอีกแล้ว ปัง เปิดประตูแล้วก็เลิกทำเสียงลามกกันได้แล้ว ไอ้พวก เอิ่ม แบบนี้ก็ได้เหรอ แบบไหนวะ